เตรียมเซอร์ไพรส์นะคะให้กับเหล่าบรรดาชาว บลิ้งค์ อีกแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะสื่อนะคะอย่าง บี เอ็ม เอ็น ค่ะมีการมาอัปเดตนะคะข่าวคราวค่ะ โดยบอกว่านี่นะคะเป็นเพียงการเริ่มต้นค่ะ ระหว่าง ซัมซุง แล้วก็ บี เอ็ม เอ็น นะคะกำลังจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ ให้กับเหล่าบรรดาชาว บลิ้งค์ นะคะ ได้ร่วมสนุกกับสาวๆ blackpink ค่ะ แบบเต็มรูปแบบนะคะ แต่จะเป็นอะไรนั้นตอนนี้บอกว่าให้รอติดตามก่อนนะคะ ในเร็วๆนี้ค่ะ เขาจะมาแจ้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ เป็นสื่อโฆษณานะคะของ Samsung Galaxy นะคะ เอ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ที่มีภาพของสาวๆ blackpink นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ติดโฆษณานะคะ เต็มสถานี MRT เลยค่ะ เรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ภาพก็สวยมากๆด้วยค่ะ แอดเอามาให้ดูนะคะ เผื่อใครเนาะ แวะเวียนนะคะ เดินทางผ่านไปแถวนั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปแชะภาพกับสาวๆ blackpink ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ สื่อโฆษณาตัวนี้นะคะ เขามีการบอกมานะ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์กับ บลิ้งค์ นะคะ ให้ บลิ้งค์ ได้ร่วมสนุกนะคะ กับสาวๆ blackpink เออ จะเป็นเรื่องอะไรนะ ซัมซุงนะคะ จะนำสาวๆ blackpink นะคะ มาเมืองไทยอีกหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย เออ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ ที่มีมานะคะ คือตอนนี้เขาบอกว่าให้รอติดตามก่อนนะ ก็ยังไม่ได้แจ้งนะคะ ว่าจะเป็นอะไร แต่ว่าเห็นแล้วก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็ที่สถานี MRT สวนจตุจักรนะคะ ก็มีโปสเตอร์นะคะ ของสาวๆติดเพียบเลยค่ะ อันนี้อยู่ใกล้ตัวนะคะ เผื่อใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะเวียนไปถ่ายรูปกับพวกเธอได้ค่ะ แอดก็เอามาแนะนำนะคะ ส่วนถ้าเดี๋ยวแอดทราบแล้วนะว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวแอดจะมาแจ้งอีกทีแล้วกันค่ะ ก็กดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า